สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะผม กับทุนที่ หนึ่งพัน บาทครับผม เหมือนเดิมครับ แบบที่ผมเล่นคือเทพซ่าเชลเจนะครับผม แบบนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับผม โอ้โห ครั้งที่แล้วก็ห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่นไปได้อัดคลิปครับ นี่ครับ ทุนหนึ่งพันนะครับผม จะไหลเท่าไหร่ขอสักหมื่นนะ ไหวหรือเปล่าเบบี้ รอดูเลย อย่างนี้ อือหือ หวานเจี๊ยบไปเลยครับผม ได้มา พันหกครับผมพอดีเป๊ะเลยครับ ปล่อยมันไหลไปครับวันนี้ ชิวๆไปจ้า มาอีกแล้ว ห้าร้อยสี่สิบครับผม ยังไงก็กำไรอยู่แล้ว ทุนสามพันครับผม เจ็ดแปดสิบ ถือว่า คุ้มอยู่นะครับ อื้อหือ ไม้แรกครับ สามพันสาม ไม้แรก อื้อหือ นี่แหละ แตกหมื่น ต้องมาแล้วครับผม แตกหมื่น สวยครับ สองพันครับผม มาอีก มาอีกจ้ะ โอ้โห ได้มาสองพันสามครับ เกือบถึงหมื่นแล้วครับผม ขออีกนิด ขออีกนิด แบบนี้แหละ สวย ถึงหมื่นแล้วครับผม เอาให้หมด เอาให้หมด ถึงหมื่นก็พอแล้วผม โอเคครับผม ผมขอตัวลาก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ